สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาพูดคุยนะคะ มาสอบถามกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่กำลังรอที่จะรับเงินอยู่นะคะ ซึ่งคำถามแรกที่ต้าจะถามนะคะ ก็คือคำถามว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ช่วยเหลือใดๆจากกลุ่มต่างๆเลยนะคะ เพราะเหตุผลอะไรนะคะ ให้ท่านนะคะสามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ว่าท่านไม่ได้รับเงินเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ให้ท่านมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มที่ท่านได้หรือท่านได้ลงทะเบียนในกลุ่มไหนไปบ้างนะคะ แล้วท่านไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเหตุผลอะไรนะคะ ซึ่งนะคะตอนนี้นะคะต้าก็ได้พูดไปหมดแล้วนะในคลิปที่ผ่านมานะคะว่ามีสถานะไหนมีกลุ่มไหนนะคะที่ได้รับเงินกันไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรนะคะก็ได้รับไปแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ทางกระทรวงเกษตรนะคะ หรือทางธนาคารธกสนะคะทำการทยอยโอนเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ คือจำนวนวันละ1ล้านรายนะคะ ก็ทยอยจ่ายเงินจนครบจำนวนเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะ ในวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีลิงก์นะคะให้ทำการตรวจสอบนะคะว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับหรือเปล่านะคะ ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ คือวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ทำการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินในกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกลุ่มที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มนะคะ บัตรคนจนนะคะ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อันนี้ก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ อันนี้ก็ส่วนหลายๆท่านก็ยังมาคอมเมนต์อยู่ว่ายังไม่ได้รับเงินกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเราไม่ทิ้งกันนะคะ เงินกลุ่มเปราะบางนะคะ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะคะ และก็กลุ่ม ที่กำลังรอที่จะรับเงินอีก ตอนนี้ก็คือกลุ่มบัตรประกันสังคมนะคะ ประกันสังคมที่ ไม่ได้ทำงานนะคะจำนวน 6 เดือนนะคะ ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะคะ หรือ 28 วันอย่างนี้นะคะ ก็คือในมาตรา 33 นะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบนะคะ 6 เดือนนะคะ ก็แยกออกเป็น 2 กลุ่มที่ต้าได้พูดไปก่อนหน้านั้นนะคะ ซึ่งนะคะกลุ่มต่างๆที่ต้าได้พูดไปเนี้ยนะคะ ก็ทยอยได้รับเงินไปหมดแล้วนะคะ รวมไปถึงนะคะกลุ่ม บัตร กลุ่มของ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งกลุ่มที่อยู่ในสถานะต่างๆตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าจะเงียบๆซาๆลงแล้วนะคะและก็กลุ่มที่ไปร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะซึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยเริ่มที่จะมีการจ่ายเงินเริ่มที่จะทยอยจ่ายจนเกือบจะครบแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังคงค้างอยู่ในสถานะอะไรนะคะ ให้ท่านนะคะมาคอมเมนต์บอกด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทราบข้อมูลว่าแต่ละท่านเนี่ยได้รับเงินกันหรือยังบางท่านได้รับเงินแล้วก็ไม่มีมาบอกนะคะตอนที่ยังไม่ได้รับก็มาคอมเมนต์สอบถามกันเยอะแยะเลยนะคะพอได้รับเงินไปแล้วก็เงียบเลยนะคะฉะนั้นแล้วนะคะหลายๆท่านก็ยังคงที่จะรอรับเงินอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของกลุ่มอื่นๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับในส่วนไหนนะคะหรือในกลุ่มไหนนะคะก็รอนะคะรอแล้วก็ตรวจสอบดูว่าท่านมีปัญหาอะไรนะคะในส่วนของกลุ่มเกษตรกรบางท่านก็ไม่มีบัญชีนะคะก็ให้ท่านนะคะเพิ่มบัญชีเข้าไปซึ่งจะใช้บัญชีไหนก็ได้นะคะในส่วนของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีนะคะหากเกิดว่าท่านอุทธรณ์เรื่องไปนะคะก็ อุทธรณ์เรื่องไปนะคะท่านก็สามารถที่จะสอบถามไปยังธนาคารธกส.ได้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรนะคะคือวันนี้นะคะต้าก็มาพูดภาพรวมนะคะในกลุ่มต่างๆที่จะได้รับเงินกันซะมากกว่านะคะซึ่งอาจจะพูดสับสนหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะท่านอยู่สถานะอะไรนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะในส่วนของใครที่ได้รับเงินในกลุ่มไหนแล้วนะคะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะค่ะในส่วนของกลุ่มที่เป็นเงินท่องเที่ยวนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของเงินที่ท่านไปเที่ยวแล้วจะได้รับเงินคืนในส่วนต่างที่ท่านได้ทำการจ่ายเงินออกไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับตาด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ